สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ พี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกนะคะ ชาวสองชาวสปป.ลาว สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิปดูดวงนะคะ งานเงินความรักให้กับชาวลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ ใครที่ รู้ตัวว่าลัคนาสถิตในราศีตุลสามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ ในช่องของอาจารย์ณรีก็จะใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยเข้ามาดูร่วมด้วยนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีแบบไทยค่ะ น้องนก น้องนกมาร้องอะไรตรงนี้ <laughs> ขออภัยนะคะ น้องนกของเรา อ่ะ เดี๋ยวมาดูพลังงานความรัก เอ้ยไม่ใช่นะคะ เป็นพลังงานทั่วไปนะคะ สำหรับในเดือนมีนาคม 2564 กันก่อนนะคะ ตรงนี้เป็นการดูดวงทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ใครที่ดูนะคะ ต้องดูอย่างมีวิจารณญาณด้วยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเชื่อทั้งหมดนะคะ อย่าถามว่า ให้อาจารย์ฟันธงนะ หนูจะขายที่ได้ไหม หนูจะเป็นแฟนกับคนคนนี้ได้ไหมนะคะ อันนั้นต้องเป็นการดูดวงส่วนตัวนะคะ ใครจะดูดวงส่วนตัวก็ทักมาได้นะคะ ในรายละเอียดใต้ชื่อคลิปนะคะ ในช่องใต้ description นะคะ คลิกเข้าไปก็จะมี Line ID ของอาจารย์นะคะ ณรีลดา 65 แล้วก็ค่าดูนะคะ ค่าดูหลักร้อยนะคะ การดูดวงก็จะมีทั้งเลข 7 ตัวนะคะ เลข 7 ตัวแบบโหราศาสตร์ไทย ดูรหัสชีวิตของคนเรานะคะ อะไรที่เป็น สิ่งที่ดีกับเราหรือไม่ดีกับเราในแต่ละปีนะคะ แล้วก็การดูไพ่ทาโร่นะคะ แบบครึ่งชั่วโมง แล้วก็แบบ 1 ชั่วโมงนะคะ อาจารย์ไม่มีแบบ 1 คำถาม 2 คำถามนะคะ นะ อาจารย์เป็นดูครึ่งชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ คลิกไปดูรายละเอียดกันได้ถ้าใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะ มาดูกันว่าพลังงานของชาวลัคนาราศีตุลเดือนมีนาคมคืออะไร สามไม้เท้าค่ะ คุณกำลังได้รับโอกาสหรือเห็นโอกาสในเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่านะคะ โอกาสตรงนี้เป็นโอกาสที่ดี มันอาจจะทำให้ชีวิตของคุณสำเร็จอย่างคาดไม่ถึงก็ได้นะคะ โอกาสใหม่ๆนะ หรือโอกาสอะไรที่คุณรอคอยมานานนะคะ อาจารย์รู้สึก นะ หรือใครรอคอยคนรักอยู่หรือเปล่า คนรักที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศนะ คิดถึงกันหรือเปล่า อยากให้เขามาหานะ อาจจะได้เจอกันในเดือนนี้หรือเปล่านะคะ แต่ต้องกักตัวอยู่ใช่ไหมคะ <laughs> อ่ะ ขอดูหน่อย พลังงานเดือนนี้นะคะ Share your gift คุณจะได้มีโอกาสได้แบ่งปันนะคะ ได้แบ่งปันอะไรกับใครนะคะ มีการแบ่งปันความรู้ แบ่งปันของขวัญ แบ่งปันสิ่งดีๆนะคะ หรือเป็นการบอกเล่าประสบการณ์ การแลกเปลี่ยนความรู้อะไรในการทำงานตรงนี้ แล้วมันทำให้ ได้ผลประโยชน์ที่ดีนะคะ ทั้งคุณแล้วก็เขาเลยก็ได้นะคะ หรือคุณกับคนรักนะคะ ได้แลกเปลี่ยนสิ่งดีๆนะคะ ในการดูแลซึ่งกันและกันตรงนี้ก็ได้นะ หรือคนรักมีเซอร์ไพรส์อะไรมาให้คุณนะคะ มีของขวัญอะไรเล็กๆน้อยๆให้คุณหรือเปล่า ควันหลงวาเลนไทน์หรือเปล่าคะ ว้าว Start anew 3ไม้เท้าและ Start anew นะ คุณอาจจะเห็นโอกาสอะไรแล้วคุณได้เริ่มต้น ในสิ่งใหม่ๆในทางที่คุณอยากจะไปตรงนี้ก็ได้นะคะ หนทางใหม่ ทางเลือกใหม่ ชีวิตใหม่ของคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีตุล Start anew ว้าวนะ อาจารย์ว่าคุณไม่ธรรมดานะเดือนนี้ ขอดูอีกหนึ่งใบสิคะ Turn back จริงด้วยอ่ะ เหมือนกับว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะไปผิดทางนะ หรือบางคนเนี่ย ทำอะไรมาบางอย่าง งานอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ายิ่งทำแล้วมันยิ่งไม่ใช่นะคะ คุณก็เลยหันกลับมาปรับตัว กลับตัวแล้วก็เปลี่ยนใหม่นะคะ เปลี่ยนใหม่เพื่อทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยได้ไปสู่ในหนทางที่ถูกต้อง หนทางที่เหมาะสม ได้ทำอะไรในสิ่งที่ใจคุณรัก แล้วก็มีความสุขที่จะทำมันนะคะ หรือได้เงินเยอะขึ้น หรือชีวิตมีความก้าวหน้ามั่นคงยิ่งขึ้นเมื่อคุณได้เลือกเดินในทางใหม่ ที่คุณอยากจะเดินตรงนี้นะคะ เป็นอะไรที่การเริ่มต้นที่ดีนะคะ ขอดูหน่อยซิว่าจะมีเรื่องราวอะไรอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้อาจารย์ก็พยายามปรับปรุงรูปแบบของการดูดวงนะคะ ดีไม่ดียังไงก็ feedback กันมาได้นะคะ หรืออยากให้อาจารย์ ออกคำทำนายแบบไหนเรื่องอะไรนะคะ ขอ feedback มาได้เลยนะในคอมเมนต์นะคะ Magician ว้าวนะคะ พลังมาเต็ม ว้าว The Sun ชาวลัคนาราศีตุล โอ้ย คุณไม่ได้มาเล่นๆนะคะ อาจารย์ว่าทั้ง Magician ทั้ง The Sun นะ ไม่ว่าจะมา9ไม้เท้า 10ไม้เท้า คุณไม่หวั่นแล้วล่ะนะคะ ขอดูต่อ นั่น มีอัศวินไม้เท้ามาด้วย เป็นเดือนที่คุณจะลุยจะเดินหน้าแล้วนะคะ ชีวิตคุณถูกปลดล็อกแล้วเห็นไหม จบสิ่งเก่าเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่จริงด้วยอะนะคะ คุณกลับตัวอยู่นะ turn back ตรงเนี้ย กลับตัวอยู่ รู้ว่าแหละว่าไปผิดทางหรือทำธุรกิจอะไรแล้ว ตรงนี้มันไม่ใช่ มันต้องทำอีกอย่างหนึ่งนะคะ ลองผิดจนรู้ว่าลองถูกคืออะไร <laughs> นะคะ ขอดูต่อนะ โอ้ยเงินมาเต็มเลยนะคะ อัศวินเหรียญ 9ถ้วยค่ะ 5เหรียญ สับอีกนิดนึงนะคะ 1ดาบค่ะ 10เหรียญ The Star ว้าว 10 ไม้เท้า 10 ไม้เท้าก็มาจนได้ 4 ถ้วยนะคะ เดี๋ยวขอดูบทสรุปนะคะ บทสรุปตรงนี้ 4 ใบนะคะ มี Wheel of Fortune ค่ะ โอกาสมาหาคุณแล้วนะคะ ปาฏิหาริย์ในชีวิตจะมานะคะ 7 ดาบ The Star โอ้โห จารย์เขาไว้ตรงนี้เลยนะ The Star นะคะ ชอบมาก เพราะว่าคุณได้ในดวงของคุณแล้วนะคะ The Star แล้วในบทสรุปก็ได้เป็น The Star อีกนะคะ นี่คือข้อดีของการที่ใช้ไพ่2ชุดนะ Empress นะคะ โอเคเลย สำหรับเดือนนี้นะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ น่าจะมีเรื่องดีๆอะไรเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ มาดูก่อนนะคะ ในช่วงของเดือนนี้นะคะ ตัวคุณเนี่ยเหมือนกับ คุณไปชาร์จแบต คุณไปชาร์จพลังมาจากไหนไม่รู้นะคะ พลังในตัวของคุณเนี่ยมาเต็มเลยนะคะ มาเป็นทั้ง The Sun แล้วก็มาเป็นทั้ง The Magician นะคะ คุณมีพลัง คุณมีความตั้งใจมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าเลยนะคะ ในการที่จะเดินหน้าไปกับชีวิตของคุณน่ะนะคะ เดินเครื่องเต็มที่นะคะ ลุยเลยนะคะ ใส่เกียร์หน้าเดินเครื่องอย่างเดียวไม่มีถอยแล้วนะคะ ตรงนี้ ดูสิ แถมยังมีอัศวินไม้เท้ามาด้วยนะคะ คุณอาจจะมีผู้ช่วยอยู่ด้วยก็ได้นะคะ เป็นคนที่ช่วย หรือว่าเป็นมือขวามือซ้ายอะไรของคุณตรงนี้นะคะ ในการที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจทำอะไรใหม่ๆนะคะ ตัวคุณก็มีความสามารถผู้ช่วยของคุณก็มีความสามารถเก่งกาจนะคะ เป็นคู่หูเป็นบัดดี้ที่ดีในการทำงานตรงนี้ก็ได้ แล้วทำให้งานเนี่ยมันมีแนวโน้มที่มันจะประสบความสำเร็จอย่างสดใสสวยงามเลยทีเดียวนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคทั้ง9ไม้เท้าทั้ง10ไม้เท้า มันยากมันเหนื่อยมันหนักนะคะ แต่ด้วยความแรงนะคะ ความแรงของคุณนะคะ พลังของคุณเนี่ย มันจะทำให้คุณสามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคตรงนี้ไปได้นะคะ อะไรที่ไม่ดีนะคะ คุณจะจบกับตรงนี้ นะคะ เหมือนตัดใจไปเลยถ้าอันไหนไม่ดีนะคะ เอาออกไปเลยจากธุรกิจของคุณตัดมันออกไปเลยนะคะ แล้วคุณมุ่งหน้านะคะไปสู่โปรเจกต์ไหนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ตรงนี้นะคะ The Star มาปรากฏด้วยอ่ะคุณดูสินะคะ เพราะนั้นตรงนี้ในเรื่องงานนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จได้เป็นที่ยอมรับนะคะ ได้เป็นที่ มีชื่อเสียงนะคะ ในแวดวงวิชาชีพของคุณนะคะ ทั้งพลังของ The Star และ The Sun โอ้โห มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ สำหรับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลตรงนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ กับการที่คุณจะเสียโอกาสอะไรบางอย่างไปเดทตรงนี้นะคะ สิ่งที่คุณกำลังจะเริ่มต้นทำใหม่เนี่ย อาจารย์รู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่แล้วมันเป็นความสำเร็จที่ทำให้คุณได้มากกว่าที่คุณเสียไปเยอะมากนะคะ เป็นงานที่จะสร้างความมั่นคงให้กับคุณนะ แบบทำไปแล้วเก็บเกี่ยวกินได้ยาวๆตลอดชีวิตเลยก็ได้นะคะ หรือใครหันมาทำธุรกิจอะไรออนไลน์ แล้วมันมียอดออเดอร์เข้ามาปังๆ คุณจับทางถูกนะคะ หลังจากที่อาจจะแบบไปหลงทาง <laughs> นะคะ ไปหลงทางอยู่กับอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเสียเวลามามากมายนะ บางคนอาจจะเสียเวลามาทั้งชีวิตเลยก็ได้นะคะ แต่เพิ่งมาพบงานใหม่นะคะ สิ่งใหม่ๆที่จะทำให้คุณต่อยอดความสำเร็จ แล้วก็เป็นความมั่นคงกับชีวิตของคุณในเดือนมีนาคมนี้นะคะ หรือบางคนอ่ะ ค้นพบมานานแล้ว แต่ว่าเพิ่งจะได้มีโอกาสได้ทำในเดือนมีนาคมนี้ก็ได้นะคะ คุณมีความหวังนะคะ The Star ตรงนี้ความหวังความฝันที่คุณจะทำมันให้สำเร็จ สามไม้เท้าคุณศึกษาลู่ทางมาแล้วเป็นอย่างดีนะคะ ว่าทางที่คุณจะทำตรงเนี้ยมันมีข้อดีข้อเสียมีอุปสรรคมีอะไรยังไงบ้างนะคะ แล้วคุณถึงจะเริ่มลงมือทำนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคุณพยายามที่จะปิดประตูความเสี่ยงในหลายๆประตูหลายๆกรณีที่อาจจะมีความเสี่ยงตรงนี้อยู่นะคะ คุณจะทำมันด้วยความมั่นใจด้วยพลังที่แบบว่าฉันรู้จริงรู้ลึกแล้วฉันจะทำมันให้สำเร็จให้ได้ อารมณ์แบบนี้เลยนะคะ ที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยร้องขอโอกาสที่จะทำตรงนี้มาหลายครั้งแล้วก็ได้ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่มีใครช่วยคุณนะคะ ก้าวถ้วยตรงนั้นนะคะ เสียงของคุณอาจจะเป็นเสียงเล็กๆที่เขาไม่รับฟัง เขาเหมือนไม่ได้ยินนะคะ เหมือนได้ยินแต่แบบเขาไม่อยากฟังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ณวันนี้คุณมีโอกาสที่จะสู้ได้ตนเอง แล้วก็อาจจะมีคนที่เข้าใจถึงเสียงเล็กๆของคุณ แล้วก็สนับสนุนคุณตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นคนในครอบครัวนะคะ เป็นเพื่อนสนิทหรือใครก็ได้ ที่ทำให้คุณได้มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่กับงานอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นอาชีพอิสระนะคะ ธุรกิจส่วนตัวหรืออะไรที่คุณสามารถทำได้นะคะ บางคนทำได้ด้วยตนเอง บางคนอาจจะมีหุ้นส่วน หรือบางคนเป็นลักษณะทำกับครอบครัวก็ได้นะ ตรงนี้ทำแล้วดี ทำแล้วมีชื่อเสียง ทำแล้วมีความสำเร็จนะคะ สถานการณ์อะไรที่คุณเคยไม่พึงพอใจนะคะ คุณจะตัดมันออกไปนะคะ คุณจะแก้ไขใหม่หมดเลยนะคะ สี่ถ้วยตรงนี้ เหมือนคุณเป็นคุณคนใหม่เลยอะนะคะ เป็นคุณคนใหม่ที่มีทั้งความมั่นใจนะคะ มีทั้งไหวพริบปฏิภาณ การแก้ปัญหา มีความเป็นผู้นำที่พร้อมจะต่อสู้กับอุปสรรคทุกรูปแบบ นะคะ โอ้ยคุณพลังมาเต็มเลยนะคะ การเงินการงานชื่อเสียงเกียรติยศมานะคะ ทั้ง The Sun ทั้ง The Star นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครจะถามการเงินดีไหมอาจารย์ โอ้ดีมากนะคะ การเงินเนี่ยคุณจะเข้ามาแบบปังๆ แล้วมันเริ่มมีความโด่งดัง แล้วคุณจะหากินกับ สิ่งตรงนี้ไปได้อีกนานเลยนะคะ บางคนแบบอาจจะทำไปอีกไม่นานเท่าไหร่ เดี๋ยวก็แบบสามารถตั้งตัวได้แล้วก็ได้นะคะ นะ สิ่งที่คุณทำอยู่ตรงนี้นะคะ มี Wheel of Fortune มันเป็นโอกาส เป็นปาฏิหาริย์ที่ทำให้คุณได้กลับมาทำได้นะคะ หลังจากที่คุณเนี่ยสนใจอาจจะพยายามแอบทำมานานแล้วนะ อย่างที่อาจารย์บอก เสียงเล็กๆของคุณในอดีตอาจจะไม่มีใครสนใจอะนะคะ แต่มันมาสบโอกาสมีปาฏิหาริย์เข้ามาที่ทำให้คุณมีคนช่วยเหลือนะคะ หรือมีโอกาสที่ได้ทำมันตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นคู่ครองคุณที่ให้ความช่วยเหลือคุณตรงนี้ก็ได้นะคะ Empress ขึ้นมา หรือว่าจริงๆตัวคุณนะคะ อาจจะเจอใครที่เข้ามาสนับสนุนคุณนะคะ ในเรื่องของการงานนะ เป็นหุ้นส่วนธุรกิจและเป็นหุ้นส่วนชีวิตเลยก็ได้นะคะสำหรับคนโสดตรงนี้นะ เพราะว่าในไพ่ตรงนี้ออกมามันค่อนข้างดีเลยนะคะ บางคนโสดที่เพิ่งจบกับความสัมพันธ์ในครั้งก่อนมานะคะ เป็นเดทตรงนี้นะคะ จะได้เริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่งนะคะ หลังจากที่ คุณเริ่มแบบ ปรับเปลี่ยนเรียนรู้ตรงนี้นะคะ เริ่มทำอะไรแล้วมันเริ่มแบบมีชื่อเสียงมีคนรู้จักนะคะ มันเริ่มมีออร่าเข้ามานะคะ อาจจะได้เจอคนรักของคุณที่เข้ามาช่วยเข้ามาสนับสนุนคุณตรงนี้ก็ได้ แล้วยิ่งเขาสนับสนุนคุณนะคะ มันยิ่งโด่งดังปังๆไปเลยนะคะ ในช่วงเดือนแรกของคุณเนี่ยก็เหมือนกับว่ามันเริ่มมีข่าวดี มันเริ่มมีปาฏิหาริย์มาแล้วนะคะ ในช่วงของเดือนที่2คุณน่าจะเริ่มต้นได้ทำนะคะ ได้มีความก้าวหน้า แต่เดือนที่3 เอ้ยไม่ใช่สัปดาห์ที่3นะคะ อาจารย์พูดผิดนะ สัปดาห์ที่1ที่2เนี่ย คุณมีโอกาสได้เริ่มทำนะคะ สัปดาห์ที่3เนี่ยมันเริ่มมีความสำเร็จเข้ามาให้เห็นแบบชัดๆนะคะ สัปดาห์ที่4เนี่ยคุณน่าจะแบบได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคู่ครองของคุณนะคะ หรือคุณได้เจอใครใหม่ๆที่เข้ามาแล้วมันทำให้ชีวิตโสดของคุณเนี่ยมันดูแฮปปี้ มันดูเข้ากันได้ดีนะคะ เข้ามาเป็น Empress เข้ามาเป็นราชินีหรือราชาของคุณนะคะ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นดวงในช่วงของเดือนมีนานะ อาจารย์รู้สึกว่าชาวลัคนาราศีตุลนะคะ เป็นอะไรที่มันกำลังก้าวไปข้างหน้านะคะ แล้วไม่มีใครหยุดคุณอยู่ ไม่มีใครรั้งคุณไว้ได้แล้วนะคะ คุณปรับเปลี่ยน คุณกลับตัวมาได้ แล้วคุณจะเดินหน้าต่อเต็มที่ คุณรู้แล้วว่าเป้าหมายชีวิตของคุณอยู่ที่ไหน นะคะ ดีงามมากๆ การงานการเงินนะคะ การเรียนเป็นยังไงนะคะ การเรียนน้องๆ นักเรียนนิสิตนักศึกษานะคะ อาจารย์รู้สึกว่าตัวคุณนี่แหละนะคะ น่าจะกลับหลังมาเหมือนกันนะคะ อะไรที่มันไม่ใช่คุณจะทิ้งไป หรือคุณจะเดินหน้าใหม่ไปในทางที่ใช่ คุณจะกลับตัวเหมือนกันนะคะ บางคนย้ายสาขา บางคนเปลี่ยนหัวข้อโปรเจกต์ แล้วทำแล้วมันมีความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ดีกว่าเดิมนะคะ จบกับสิ่งเก่าๆที่มันเหนี่ยวรั้งชีวิตของคุณนะคะ เริ่มต้นสิ่งใหม่แล้วทำแล้วได้รับการยอมรับมีชื่อเสียงโด่งดังตรงนั้นเลยนะคะ โอ้ การเรียนก็มาแรงนะคะตรงนี้ ความรักเมื่อกี้อาจารย์ดูความรักคนโสดไปแล้วใช่ไหมคะ มีโอกาสที่ได้พบคนใหม่ๆ คนดีๆนะคะ เข้ามาในช่วงที่คุณกำลังจะประสบความสำเร็จตรงนี้นี่แหละนะคะ เข้ามาแล้วหลงเสน่ห์ของคุณเข้าอย่างเต็มเปาเลยนะคะ แล้วเขาจะเข้ามาเป็นคู่บุญของคุณด้วยนะคะ คู่บุญก็คือสนับสนุนนะคะ เห็นไหมคะ 10 เหรียญสนับสนุนทำให้คุณมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังคอยช่วยเหลือคุณที่ทำให้งานเบื้องหน้าคุณออกมาดี แล้วก็ทุกคนก็ยอมรับ ทุกคนก็ ชื่นชอบสนับสนุนคุณนะคะ ดีงามนะคนโสด อ่ะ ขอดูคนมีคู่บ้างนะคะ คนมีคู่นะคะ ในตำแหน่งคู่ของคุณเนี่ย มันขึ้นเป็น 5เหรียญนะคะ ตำแหน่งของคู่ครองนะคะ บางคนอาจจะแบบอยากให้เอาใจใส่ความรู้สึกของเขาบ้างนะคะ บางทีคุณอาจจะมัวแต่ยุ่งกับงานหรือเปล่านะคะ ยุ่งกับงานจนลืมดูแลลูกดูแลคนรักหรืออะไรตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เหมือนไพ่ก็เตือนว่าแบ่งเวลาให้ถูกต้องด้วยนะคะ เพราะว่าครอบครัวของคุณเนี่ยเขาก็แบบอยากที่จะมีเวลาเป็นส่วนตัวของคุณเหมือนกันนะคะนะ เพราะฉะนั้น10เหรียญครอบครัวกับ The Star ความมีชื่อเสียงโด่งดังของคุณตรงนี้นะคะ กับ The Sun ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของคุณตรงนี้นะคะ เมื่อสำเร็จแล้วอย่าหลงลืมคำว่าครอบครัว นะคะ แบ่งเวลาให้พวกเขาบ้างนะคะ ไปฉลองกับพวกเขาบ้างนะคะ แชร์ your gifts ตัวนี้นะคะ ไปด้วยกันนะคะ สำเร็จแล้วไปด้วยกันอย่าทิ้งกันนะคะ อ่ะ ขอดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ อาจารย์คิดว่าอันนี้อาจารย์จำเป็นจะต้องเปิดไพ่เพิ่มแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลนะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นอย่างไรบ้าง Temperance นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเข้ามา สองถ้วยค่ะ The Fool อ้าว ทำไมสองถ้วยแล้วเป็น The Fool คะ 8ถ้วย แล้ว8ดาบนะคะ 7เหรียญนะคะ ขออีก1ใบค่ะ High Priestess นะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มันจะมีพลังของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ถามว่าคุณรักกันไหม คุณรักกัน แต่ว่ามันมีปัญหาอะไรที่มันมืดแปดด้านเข้ามานะคะ แล้วก็ปัญหาตรงนี้ High Priestess นะคะ ปัญหาความเป็นรักซ้อน ปัญหาการเป็นมือที่3นะคะ ก็เลยมีอีกฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกว่ามันไม่อยากรับตรงนี้ ขอจบนะคะ ขอจบนะ เพื่อที่จะเป็นโสดอีกครั้งหนึ่ง The Fool นะคะ เพราะนั้นตรงนี้เป็นพลังของเดทนะคะ การจบแล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ เขาหันไปโฟกัสกับชีวิตของเขา การงานการเงินนะคะ <laughs> นะคะ เพราะนั้นตรงนี้ถ้าคุณเคลียร์ให้เขาไม่ได้นะคะ คนที่มีรักซ้อนอยู่คุณเคลียร์ให้เขาไม่ได้นะคะ คุณก็จำเป็นที่จะต้องปล่อยเขาไปนะคะ ให้เขาไปมีชีวิตใหม่ที่สวยงามนะ เขาจบออกมาแล้วนะคะ แล้วเขากลับมาโฟกัสกับเรื่องการงานของเขาเห็นไหมคะ เป็น Magician เป็นพลังของ The Sun The Star นะคะ เขาก็จะไป Start a New คือการมีชีวิตใหม่ที่ดีเหมือนกัน นะ โอเคนะ เพราะนั้นตรงนี้ก็เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ ถ้าคุณเคลียร์เขาไม่ได้จริงๆ ปล่อยเขาไปเป็นดวงดาวที่ เขาได้ ส่องแสงด้วยดวงเขาเองนะคะ อย่าเก็บเขาไว้ในเงามืดในชีวิตที่เป็นรักซ้อนของคุณนะคะ สำหรับชาวสองนะ อ่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ดูเป็นไพ่ Oracle ให้ ขอดูซิว่าเป็นยังไง Do some research <laughs> ว้าว น่าจะบอกนะคะว่าเป็นช่วงที่คุณต้องลงมือทำต้องตั้งใจนะคะ ความสำเร็จมันจะมีมาในเดือนนี้แล้วนะคะ มีการปรับเปลี่ยนอะไรที่มันไม่เหมาะสมแล้วลงมือทำนะคะ ไปในทางที่ถูกที่ควรนะคะ คุณจะสำเร็จในที่สุดนะคะ หรือใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอย่าลืมสำรวจความต้องการความพึงพอใจของลูกค้าด้วยนะคะ จะได้ทำให้คุณรู้ว่าผลิตภัณฑ์ของคุณเนี่ยควรจะปรับปรุงพัฒนาอย่างไรมากขึ้น assertiveness นะคะ คุณต้องกล้าแสดงออกนะคะ กล้าถามความต้องการของลูกค้า กล้าถามความรู้สึกของเพื่อนร่วมงานนะคะ กล้าไปเขาเรียกว่าอะไรอะถาม feedback ของคนที่ชื่นชมผลงานของคุณนะคะ หรือบางคนเนี่ยจะเป็นก่อนจะเป็น The Star เนี่ยคุณขี้อาย คุณไม่กล้าแสดงออก หรือคุณจะเป็นยูทูบเบอร์คุณตั้งกล้องแล้วคุณเขินกล้องนะคะ นั้นไพ่บอกว่า assertiveness นะคะ กล้าแสดงออกเถอะ แสดงออกอย่างเหมาะสมนะคะ แสดงออกแล้วจะเด่นดังเป็น The Star นะคะ ได้ทั้งชื่อเสียง ได้ทั้งเงินทองนะคะ ใครที่เป็นยูทูบเบอร์นะ อาจารย์ว่ากำลังจะได้เงินในเดือนนี้แล้วหรือเปล่านะ <laughs> ค่ะ ขอดูสี อีกหนึ่งใบนะคะ อีกหนึ่งใบ Walk away อะไรที่มันไม่ดีเนี่ย คุณจะเดินออกมานะคะ walk away กับ turn back นะคะ พลังงานแบบ คือใกล้เคียงกันมากนะคะ อะไรที่ไม่ดีคุณจะเดินกลับมานะคะ เดินกลับมา เดินจากไปอะไรที่ไม่ดีจะจบไปนะคะ กับเดทตรงนี้นะคะ ไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ ไปมีชีวิตใหม่ที่ดีนะคะ ในเดือนนี้คุณจะไม่เสียเวลากับอะไรที่มันเหนี่ยวรั้งคุณไว้อีกแล้วนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวดูอีกหนึ่งชุดนะคะว่าในชุดนี้นะคะไพ่จะบอกว่าอะไรกับคุณบ้างนะคะ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณชาวลัคนาราศีตุลมากๆนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ขอบคุณทุกๆการ แล้วก็แฟนคลับทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ใครเข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ Make a wish นะคะ ไพ่บอกว่าอธิษฐานเถอะนะคะ ดวงดาวแห่งความหวังเนี่ยกำลังจะทำให้ความฝันของคุณเป็นจริงแล้วนะคะ ว้าว ดีจังอะ Leap of Faith นะคะ เชื่อมั่นศรัทธาในสิ่งที่คุณกำลังจะทำนะคะ ว่ามันกำลังจะนำสิ่งที่เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มาให้คุณนะ ขอดูต่อนะคะ Empowerment นะคะ เพิ่มพลังในตัวคุณและเดินหน้าต่อไปนะคะ เราต้องลุยกันแล้วนะคะ และความสำเร็จจะเป็นของคุณนะคะ พลังของ The Sun นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านเลยนะคะ ทั้ง The Sun ทั้ง The Star นะคะ ดวงดี ดวงปัง พลังมาเต็มมากๆนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลในเดือนมีนาคมนะคะ ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนของคุณนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งที่คุณฝันที่คุณหวังไว้นะคะ อาจารย์ณรีเป็นกำลังใจให้ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ